สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ หลังจากมีข่าวอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ฝั่งหมอลำสาวนะครับ เพิ่นก็ได้ไปแสดงละครครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นช่องดังด้วยครับทุกท่านนะครับ หลายคนหลายท่านก็ชื่นชมนะครับ ว่าโอ้ย คือดีแท้ ได้เป็นดาราประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดเพจสบายดีเพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้ครับ ทำให้ FC ทางฝั่งหมอลำสาวนี่ไม่พอใจครับพี่น้องนะครับ เพจสบายดีเพิ่นก็โพสต์แบบซี่บอกว่า ความสามารถไม่มีนะครับ เพิ่นใส่กากบาทนะครับ ผัวฝาก ป๊าด พี่น้องนะครับ แล้วลาวก็โพสต์อีกนะครับ บอกแบบซี่นะครับ บอกว่า เดี๋ยวจะมีพาดหัวข่าว ศาลจำคุกดาราตัวประกอบช่องหนึ่ง คดีหมิ่นประมาท ป๊าด พี่น้องนะครับ เพจสบายดีเพิ่นก็โพสต์แบบนี้ ทำให้ FC ทางฝั่งหนึ่งเนี่ยบ่พอใจครับพี่น้องนะครับ ถึงขั้นบุกเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ที่เพจสบายดีโดยตรงเลยนะครับพี่น้องนะครับ จั่งเพจนี้นะครับ เพจแฟนเพจจุดจุดจุด ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ คอมเมนต์แบบซี่นะครับ บอกว่าความสามารถมึงคือกัน วันๆนั่งว่าแต่เขา ไม่ทำมาหาแดก ป๊าด ครับพี่น้องนะครับ FC ทางฝั่งของหมอลำสาวนะครับ บุกเข้ามาด่าเพจสบายดีแบบซี่นะครับ เพจสบายดีก็ตอบกลับแบบซี่นะครับ บอกว่าไม่เกาะผู้หญิงแดกนะ ป๊าด พี่น้อง แล้วก็มี FC หลายคนหลายท่านเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับ ท่านนี้ก็ตอบกลับคือกันบอกว่า อิจฉาเขาเหรอ ที่วันๆเขาไม่ทำมาหาแดก แต่มีเงินใช้ มีเงินกิน และมีเวลาด่าพวกมึงด้วย ป๊าด พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่เพจสบายดีเพิ่นโพสต์มาแบบนี้ครับ FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ด่ากันเดือดครับพี่น้อง โต้กันไปโต้กันมานะครับ แต่เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อนะครับพี่น้องนะครับ จักไผแล้วนะครับ ไปเป็นดาราช่องดังนะครับ ก็บ่ได้เอ่ยชื่อนะครับพี่น้องนะครับ FC ทางฝั่งเพจสบายดีก็ตอบกลับคือกันครับ บอกว่าไปถึงดาวอังคารแล้วนะครับ บางคนก็บอกว่าอยากเห็นเด้นะครับ บางท่านก็บอกว่า โอ้ย แสดงช่องใดน้อ อยากเบิ่งนะครับ บางคนก็บอกว่าสิดังแท้บ่นะครับ หรือว่าสิดับน้อ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า FC ทางฝั่งของหมอลำสาวเนี่ยเพิ่นก็บอกว่าอิจฉาเขาตินะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย เฮ็ดได้คือเขาบ่ล่ะนะครับ บางท่านก็บอกว่าเบิ่งซื่อๆ อย่าว่าเขาหลาย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอานั่นล่ะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากกับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ